สวัสดีครับอยู่กับผมช่องทอพรจันทร์ดัมซิ่ง นี้เดี๋ยวจะพามาดู รถห้าง กับรถนอก มีตรงไหนแตกต่างกันบ้างครับอันนี้รถห้างจะเป็น FR ตัว Max Talk ครับ ความแตกต่างมาก่อนเลยครับ ไฟ กับกระจัง ไฟของเขาก็จะเป็นไฟ ตัวใหม่ จังอันนี้จะเป็น คล้ายมันสีเงินไม่ใช่โครเมียมครับไม่ใช่โครเมียม เป็นสีเงิน ครับสีเงิน นี่ก็จะเป็น FR รถนอก ดูโครงสร้าง นี่จะเป็นแหนบนี้น่าจะเป็นหน้า7นะครับ แหนบน่าจะเป็นหน้า7เขาให้แหนบมา ถือว่าโอเคครับแหนบถือว่าโอเค เสริมมาพร้อมเลย เมื่อกี้ได้ลอง ขน แบกน้ำหนักดูแล้วครับโอเคครับ ถือว่าโอเค นี่เป็น รถนอก ความแตกต่าง บางคัสซีนอกนะครับ คัสซีนอกอันนี้เป็นชั้นเดียวคัสซีนอกเดี๋ยวก็สูตรดูคัสซีรถห้างครับ สีรถห้างนี่จะเป็นซับใน หนึ่งชั้นครับ เป็น ซับในหนึ่งชั้น ก็ดามบน เหล็กเฟรมนี่จะเฟรมนะเป็นเฟรมเป็นหน้า7เฟรมดำตรงนี้น่าจะเป็นหน้า7ดำเป็น ดำ3 มิตรบอก ใหญ่ดำ6 ตัน ดำ6 ตัน แตกต่าง รถอู่เราก็ ดำ4 ตันครับอันนี้ ดำ4 ตัน เรามาดูเฟืองท้ายครับเฟืองท้ายรถเก่านอกเรา ประมาณนี้นะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนของเขาจะใหญ่กว่าหรือว่าผมคิดไปเองไม่รู้นะ เหมือนของเขาจะใหญ่นะ นี่เฟืองรถห้างเขา นี่จะเป็นเฟืองช้านะครับเป็นเฟืองช้าเพราะว่าเขา ให้มาลองในบ่อดิน เกียร์ของเขา เกียร์นี่เห็นเขาว่าเป็นเกียร์ เปรียบเทียบ เท่าตัวใหญ่เลยครับตัวเกียร์24เลย เกียร์24 24เดี๋ยวชมภายในครับ ตัวนี้เข้ามาเป็น กระจกไฟฟ้า เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ ไฟฟ้า ภายใน เดี๋ยวเราไปขึ้นดูกันเนาะ นี่เป็นภายใน แอร์ เป็นคล้ายเป็นสไตล์รถปิกอัพเลย คล้ายรถปิกอัพ รถปิกอัพแม็กโท เบาะ3ตอน ที่นั่ง ข้าง2ตอน อันนี้เป็นอะไรเนาะ เป็นรื้อเล่นของเขาอีกแหละ <laughs> เป็นประมาณนี้ เกไมครับเกไม ก็ดูสวยครับเป็น เขาทำมาใหม่ รุ่นใหม่สวยดี ไฟ หลังคาก็จะเป็นไฟยาว เป็นไฟยาวครับ ไฟยาวก็จะมีเก๊ะ2อัน เดี๋ยวเราจะดู เครื่องในรถนอกนะครับ นอกก็ธรรมดาครับจะมีโชว์น่อง ส่วนรถห้างไม่มีเนาะ นี่ก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน แต่เรือนไม้จะต่างกันนิดนึงเรือนไม้ จะต่างกัน ซ้ายตัวนี้ไม่มีเนาะ ซ้ายตัวนี้ไม่มี ไฟก็เป็นไฟตัวเดียวกัน ก็ ไม่ต่างกันมากครับไม่ต่างกันมาก นี้ทางศูนย์อีซูได้ นำมาให้ทดลองขับครับ ได้มาทดลองขับ ดูภายนอก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะต้องลอง ชมเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปช่วงขึ้นบอให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี้โดยรวมๆให้เปรียบเทียบให้ดูข้อแตกต่าง โอเคครับสวัสดีครับ